จากนี้เราจะมาพูดถึงการวางแผนทางด้านการท่องเที่ยวชุมชนกันบ้างนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างและกล่าวถึงการวางแผนและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวประเภทหมู่บ้านเชิงเกษตร ซึ่งเกิดจากการประกอบอาชีพเกษตร ของเกษตรกรหลายรายอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ หรืออยู่รวมกันเป็นหมู่บ้าน ชุมชนการเกษตรที่ต้องการจะพัฒนาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ก็ควรจะพัฒนาหรือหาสินค้าท่องเที่ยวเด่นๆ ขึ้นมาเป็นจุดขาย แต่ถ้าหากว่าหมู่บ้านที่ต้องการจะพัฒนาสินค้าท่องเที่ยวเกษตร มีข้อจำกัดบางประการที่ไม่สามารถจะจัดการหมู่บ้านเป็นชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรทั้งหมดได้นะครับ เพราะมีศักยภาพในการพัฒนาด้านอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การเกษตร ก็ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดจัดทำเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร แต่การจัดรวมพื้นที่ที่สำคัญบางส่วนนะครับ ก็ควรจะต้องทำลักษณะนั้น แล้วก็เฉพาะบริเวณระบบนิเวศเกษตรทำเป็นย่านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งมีจุดดึงดูดความสนใจอยู่ในชุมชนหรือใกล้พื้นที่บริเวณดังกล่าวครับ เรามาพูดถึงขั้นตอนของการพัฒนาสินค้าการท่องเที่ยวประเภทหมู่บ้านเชิงเกษตรกันบ้างนะครับ ก็มีขั้นตอนหลักๆ อยู่ 2 ขั้นตอนก็คือ 1. การค้นหาทรัพยากรการท่องเที่ยว และ 2. การพัฒนาสินค้าและการแปรรูปสินค้าเพื่อการนำมาใช้ในการท่องเที่ยวครับ ซึ่งอธิบายตามขั้นตอนแล้วก็กระบวนการได้ดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือการค้นหาทรัพยากรการท่องเที่ยวในหมู่บ้านที่เก่าแก่ แล้วก็มีการตั้งถิ่นฐานเป็นเวลายาวนาน ก็มักจะมีจุดเด่นของชุมชนที่ยังคงอยู่และก็ยังใช้ได้ หรือวัฒนธรรมและความเชื่อบางอย่าง ที่สูญหายไปจากชุมชน ก็อาจจะมีการรื้อฟื้นขึ้นมาเป็นจุดขายในแหล่งท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย 5 กระบวนการย่อยๆนะครับ กระบวนการแรกก็คือการทำบัญชีทรัพยากรการท่องเที่ยวของหมู่บ้าน เป็นการสำรวจนะฮะมีการรวบรวมทรัพยากรการท่องเที่ยวของหมู่บ้านหรือชุมชน โดยการประชุมร่วมกับชุมชน มีการจดบันทึกรายการภูมิปัญญาของชุมชน ที่สามารถนำมาประยุกต์นำไปใช้ในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ครับ ประการต่อมาครับก็คือเรื่องของการค้นหาของดีในชุมชนครับ เป็นการร่วมประชุม ร่วมคิดของคนในชุมชน เพื่อพิจารณาทรัพยากรการท่องเที่ยวจากบัญชีทรัพยากร มีการคัดเลือกเฉพาะสิ่งที่น่าสนใจที่สามารถนำมาใช้ในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ ประการที่ 3 ก็คือของดีชุมชนครับ ได้แก่สภาพธรรมชาติ พวกสวน ไร่ นา วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ ภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมไปถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ประการที่ 4 ครับ เป็นเรื่องของวัตถุดิบการท่องเที่ยว ก็คือของดีชุมชนที่ได้จัดเตรียมไว้ พร้อมแล้วก็จะนำมาใช้กับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ประการที่ 5 ก็คือการจัดลำดับความสำคัญของวัตถุดิบ โดยพิจารณาถึงปัจจัยจำกัดต่างๆ เช่นความเปราะบางของทรัพยากร หากต้องการนำมาใช้ในการท่องเที่ยว และชุมชนควรพิจารณามาตรการในการจัดการทรัพยากรร่วมกันด้วยนะครับ มาถึงขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาสินค้าและการแปรรูปสินค้าเพื่อนำมาใช้ในการท่องเที่ยว ในขั้นตอนนี้ก็ประกอบด้วยขั้นตอนย่อยๆถึง 9 กระบวนการนะครับ กระบวนการที่ 1 ก็คือวัตถุดิบ การท่องเที่ยวมีความสำคัญระดับต้นๆ เมื่อทราบถึงความสำคัญของวัตถุดิบแล้ว ก็ควรจะมีการเรียงลำดับความสำคัญของสินค้า ภูมิปัญญา แล้วก็สิ่งที่จดบันทึกเป็นรายวัตถุดิบนะครับ ประการที่ 2 ก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ สิ่งนี้ก็สอดคล้องกับวัฒนธรรม ทรัพยากร และก็บ่งบอกถึงภูมิปัญญานะครับ เป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็สร้างความเข้าใจอันดีด้านวัฒนธรรม ทรัพยากร ธรรมชาติ แล้วก็การได้เรียนรู้ถึงภูมิปัญญาอันล้ำลึกของชุมชน ประการที่3ครับเป็นเรื่องของการสื่อความหมายการท่องเที่ยวเกษตร วัฒนธรรมเกษตร เป็นการใช้ทรัพยากร วัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตด้านการเกษตร สื่อความหมายนั่นเอง ก็มีการแบ่งวิธีการสื่อความหมายได้หลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การสื่อความหมายในรูปของกิจกรรม ก็เป็นการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ สื่อออกมาในรูปของการใช้อุปกรณ์ เช่น การใช้ป้ายสื่อความหมายครับ มีการใช้แผ่นพับใบปลิว สื่อออกมาโดยการใช้บุคคล เช่น มีการบรรยาย การนำชม การสาธิต แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สื่อทั้ง 3 อย่างนี้ก็ควรจะนำมาใช้ผสมผสานกัน ในข้อ 4 นะครับ พูดถึงการจัดตั้งองค์กร แล้วก็กลวิธีของการจัดการท่องเที่ยว การอนุรักษ์ทรัพยากรท่องเที่ยวนะในข้อนี้ก็คือมีเรื่องของการกำหนดเป้าหมายของคนในชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือหรือสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ข้อ 2 ครับก็มีการกำหนดหน้าที่ที่องค์กรที่จะต้องดำเนินการ ข้อ 3 นั้นเป็นเรื่องของการหาข้อกำหนดว่าชุมชนจะต้องทำอย่างไรนะครับ เช่นการแบ่งปันผลประโยชน์กัน ข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของการกำหนดหน้าที่และก็คัดเลือกในชุมชน เพื่อรับหน้าที่ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เช่นเป็นพนักงานต้อนรับ เป็นพนักงานการเงิน หรือทำงานธุรการเป็นต้น มาถึงข้อที่ 5 นะครับ เรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านการบริการ การตลาด การเงิน พูดถึงเรื่องการบริการก่อนนะครับ ก็ประกอบด้วยเรื่องของที่พักนะฮะ เช่น ระบบการเข้าพัก ราคาที่พัก การอำนวยความสะดวก และความปลอดภัย การบริการอาหารและเครื่องดื่ม การบริการนำเที่ยว อัตราค่าเข้าชม หรือการเข้าร่วมกิจกรรม ระบบบริการสินค้าที่ระลึก การตลาดนะครับก็เป็นเรื่องของการพิจารณาถึงระบบราคา มีการประชาสัมพันธ์ติดต่อหาลู่ทางเพื่อส่งเสริมและก็ทำเรื่องของการขายนะฮะส่วนเรื่องของการเงินนั้นก็เป็นเรื่องของการระดมทุนภายในหมู่บ้าน อาจจัดในรูปของกลุ่มออมทรัพย์นะฮะหรือนอกจากนั้นก็อาจจะลงทุนในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวของชุมชน แล้วก็อาจจะนำไปลงทุนในธุรกิจอื่นของชุมชนก็ยังได้ครับมาถึงข้อ 6 นะครับเป็นเรื่องของสินค้าการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ได้รับการแปรรูป เป็นขั้นตอนหลังจากการเตรียมการทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ในขั้นนี้นะครับวัตถุดิบทางการท่องเที่ยวก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นสินค้าการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่ได้รับการแปรรูปไปแล้ว ประการที่7นะครับก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร คณะกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร พยายามทำให้เกิดเครือข่ายการท่องเที่ยวในหมู่บ้าน และก็เชื่อมความสัมพันธ์เครือข่ายการท่องเที่ยวภายนอก องค์กรกับภายในองค์กรนะครับ กับองค์กรภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ติดต่อกับองค์กรที่เป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายครับ ในขั้นที่ 8 ก็คือโครงการนำร่องนะครับ ในขั้นนี้ก็คือต้องมีการทดลองการตลาดนะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวเชิงเกษตร กลุ่มที่สนใจเข้ามาทำการท่องเที่ยวในโครงการทดลอง แล้วก็มีการตรวจสอบสำรวจความพึงพอใจของนักท่องเที่ยว และก็ทำการปรับแก้ไข โดยมีการประชุมร่วมของชุมชน ประการที่9นะครับก็เรื่องของสินค้าพร้อมขายครับ ในข้อนี้ก็คือชุมชนสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ ซึ่งก็จะต้องควบคุมให้เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชน คนท้องถิ่นและทรัพยากรของหมู่บ้านน้อยที่สุดครับ ในเรื่องของการพัฒนาการตลาดท่องเที่ยวประเภทหมู่บ้านเชิงเกษตรนะครับ ก็มีแนวทางการพัฒนาอยู่หลายแนวทางด้วยกันนะฮะในที่นี้ขอนำเสนอ 4 ด้านด้วยกันนะฮะด้านแรกก็คือด้านราคานะครับ ควรจะตั้งราคาขายที่เหมาะสม ลดต้นทุนบางอย่าง เพื่อให้สินค้าเกษตรมีราคาถูกลงครับ สามารถจัดกิจกรรม รายย่อย เป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวให้ได้เข้าร่วม ประการต่อมาก็คือด้านสินค้านะครับ ต้องพัฒนาสินค้าท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับกิจกรรมหลัก เช่น กิจกรรมหลักเป็นเรื่องของการชมสวน และก็ชิมผลไม้ในสวน กิจกรรมต่อเนื่องก็อาจจะพาลูกค้าไป ดูการปลูกกล้าไม้ แล้วก็จำหน่ายพันธุ์ไม้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ซื้อกลับไปปลูกที่บ้านนั่นเองครับ ประการต่อมาก็คือด้านของการประชาสัมพันธ์ครับ แนะนำหมู่บ้านให้เป็นที่รู้จัก ระยะแรกก็อาจจะแนะนำภายในจังหวัดไปก่อนนะครับ ด้วยวิธีการแนะนำผ่านสื่อต่างๆ แล้วจึงมีการเจาะตลาดในเขตจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียง และกรุงเทพมหานคร ผ่านองค์การทางการท่องเที่ยวต่างๆ ข้อ 4 นะครับเป็นเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย ระยะแรกอาจต้องอาศัยการขายผ่านทางตัวแทนจำหน่ายทางการท่องเที่ยวในจังหวัดไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้างตัวแทนจำหน่ายเชื่อมประสานเครือข่าย องค์กรภาครัฐและเอกชน ให้องค์กรเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอีกทางหนึ่ง ในระยะยาวก็อาจจะพัฒนาไปถึงการทำอีคอมเมิร์ซนะครับ